เรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิชถ้าจะให้ดีมีแต่มีไข่สอดไว้ตรงกลาง ใจคนเราเป็นขนมปังที่มีกันคนละข้างก็น่าจะมีอะไรสอดแทรกตรงกลางจะระหว่างใจเธอและฉันฉันใจของฉันมีแค่เดียวดูไม่เคยดีจริงไหมถ้ามองตากันแล้วก็โดนใจอยากจะชวนเธอมาประกบกันเรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิช เรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิชถ้าจะให้ดีมีแต่มีไข่สอดไว้ตรงกลาง ใจคนเราเป็นขนมปังที่มีกันคนละข้างก็น่าจะมีอะไรสอดแทรกตรงกลางจะระหว่างใจเธอและฉันฉันใจของฉันมีแค่เดียวดูไม่เคยดีจริงไหมถ้ามองตากันแล้วก็โดนใจอยากจะชวนเธอมาประกบกันเรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิช เรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิชถ้าจะให้ดีมีแต่มีไข่สอดไว้ตรงกลาง ใจคนเราเป็นขนมปังที่มีกันคนละข้างก็น่าจะมีอะไรสอดแทรกตรงกลางจะระหว่างใจเธอและฉันฉันใจของฉันมีแค่เดียวดูไม่เคยดีจริงไหมถ้ามองตากันแล้วก็โดนใจอยากจะชวนเธอมาประกบกันเรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิช เรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิชถ้าจะให้ดีมีแต่มีไข่สอดไว้ตรงกลาง ใจคนเราเป็นขนมปังที่มีกันคนละข้างก็น่าจะมีอะไรสอดแทรกตรงกลางจะระหว่างใจเธอและฉันฉันใจของฉันมีแค่เดียวดูไม่เคยดีจริงไหมถ้ามองตากันแล้วก็โดนใจอยากจะชวนเธอมาประกบกันเรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิช เรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิชถ้าจะให้ดีมีแต่มีไข่สอดไว้ตรงกลาง ใจคนเราเป็นขนมปังที่มีกันคนละข้างก็น่าจะมีอะไรสอดแทรกตรงกลางจะระหว่างใจเธอและฉันฉันใจของฉันมีแค่เดียวดูไม่เคยดีจริงไหมถ้ามองตากันแล้วก็โดนใจอยากจะชวนเธอมาประกบกันเรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิช เรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิชถ้าจะให้ดีมีแต่มีไข่สอดไว้ตรงกลาง ใจคนเราเป็นขนมปังที่มีกันคนละข้างก็น่าจะมีอะไรสอดแทรกตรงกลางจะระหว่างใจเธอและฉันฉันใจของฉันมีแค่เดียวดูไม่เคยดีจริงไหมถ้ามองตากันแล้วก็โดนใจอยากจะชวนเธอมาประกบกันเรามาทำแซนด์วิชเรามาทำแซนด์วิช เรามาทำแซนด์วิช เรามาทำแซนด์วิช ถ้าจะให้ดีมีแต่มีไข่สอดไว้ตรงกลาง ใจคนเราเป็นขนมปังที่มีกันคนละข้างก็น่าจะมีอะไรสอดไส้ตรงกลางจะระหว่างใจเธอและฉันฉันใจของฉันมีแค่เดียวดูไม่เคยดีจริงไหม ถ้ามองตากันแล้วก็โดนใจอยากจะชวนเธอมาประกบกันเรามาทำแซนด์วิช เรามาทำแซนด์วิช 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 ถ้าจะให้ดีมีแต่มีไข่สอดไว้ตรงกลาง ใจคนเราเป็นขนมปังที่มีกันคนละข้างก็น่าจะมีอะไรสอดไส้ตรงกลางจะระหว่างใจเธอและฉันฉันใจของฉันมีแค่เดียวดูไม่เคยดีจริงไหม ถ้ามองตากันแล้วก็โดนใจอยากจะชวนเธอมาประกบกันเรามาทำแซนด์วิช เรามาทำแซนด์วิช